สวัสดีครับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆนะครับอ่าก่อนอื่นเลยไม่ทำอะไรครับรบกวนกด ไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ให้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่า วันนี้เรามาเจอกับตัว Xpander จี ที นะครับสีขาวมุกนะครับคันนี้เรียกว่าก็สวยๆเหมือนกันของแต่งนะครับ เป็นเรียกว่าของแต่งจัดเต็มนะครับเป็นแบบ standard ของผมเลยละกันนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแต่ตามมาดูกันเลยนะครับ อ่ามาถึงคันนี้ ทุกๆครั้งนะครับอย่างที่ผมบอกเลยเรามาดูกันก่อนว่าสิ่งที่ผมให้มันมีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ด้านบนมาก่อนนะครับ ตัวหนังสือ Xpander นะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือสีเป็นแบบสีโครเมียมนะครับหรือว่าจะเป็นสี ดำเงานะครับสามารถเลือกได้เหมือนกันตัว X ก็สามารถได้เลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีดำหรือว่าจะเป็นสีแดงนะครับสำหรับตัวนี้เลือกได้นะครับถัดมาอันนี้ อาจจะสังเกตว่าเอ้ยทำไมมันแตกต่างกับของเดิมนะครับตัวนี้ลูกค้านะครับอัปเกรดตัว ของของจังหน้าเป็นแบบมินิอัลพาร์ดนะครับสังเกตได้ว่าจะมีความเป็นเด่นโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นสายนะของตัวโครเมียมนะครับที่จากข้างบนจนถึงข้างล่างนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มี ตัว โลโก้มิตซูบิชินะครับเป็นสีแดงนะครับเรียกว่าเด่นชัดนะครับไปไหน แน่นอนทุกคนต้องเหลียวมองแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับต่อมา ชุดแต่งตัวนี้นะครับของตัว Sport Rider นะครับผม ตัวนี้เหมือนกันเส้นสายนะครับดำตัดแดงนะครับแล้วก็มีสีขาวเป็นตัวสีของพื้นรถนะครับตัวนี้เรียกว่า ชัดเจนนะครับสำหรับตัวเส้นสายของตัวรถเองเพิ่มความกับสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ต่อมามาดูถึงตัวด้านข้างแล้วกันนะครับตัวนี้อ่าทุกครั้งของตัวไรเดอร์เองนะครับ เขาจะพยายามเน้นของเรื่องของตัวเส้นสายของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ใช้สีดำตัดกับสีแดงเหมือนเดิมนะครับเพื่อว่าให้ตัวรถนั่นเองเส้นสายนะครับเส้นสายสำคัญมากสำหรับตัว ชุดแต่งนะครับเน้นเลยว่าส่งเสริมความสปอร์ตมาให้ถัดขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้ มือจับทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้ สามารถเลือกได้หลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นสีโครเมียมเองนะครับสีดำล้วนหรือว่าจะเป็นสีอันนี้เป็นสี Kevlar นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เรียกว่า สวยสวยงามเลยกันทีเดียวถัดขึ้นมา ตัวนี้ คิ้วกันสาดนะครับสังเกตได้เลยว่าของเราจะไม่ไม่เหมือนของที่อื่นนะครับของเราเองนะครับ เรียกว่าจะมี เส้นสายนะครับโค้งมน ไปกับตัวรถด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความกับสปอร์ตกับความโฉบเฉี่ยวขึ้นมาด้วยนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญเลยไม่ได้คือหนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับฟิล์มกรองแสงนะครับฟิล์มกรองแสงของเราเป็นแบบว่านาโนเซรามิกนะครับตัวนี้ เป็นของ อเมริกันออโต้นะครับเรียกว่า กันแสงดีนะครับกันแสงดีด้วยแล้วก็ กันร้อนดีนะครับ แล้วก็สังเกตภายในได้ว่าเพิ่มความเรียกว่า ความส่วนตัวให้แก่ของเราได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวฟิล์มรับประกันแปดปีนะครับผมมากกว่ายี่ห้อทั่วๆไปแน่นอนนะครับต่อมาเรามาดูกันด้านหลังกันต่อนะครับสำหรับตัวนี้ อ้าวในแบบ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นของ Sport Rider เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกท่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อทรงที่เป็นทรงใบไม้นะครับหรือว่าเป็นท่อทรงกลมแบบนี้นะครับผมแต่ส่วนเจ้าของคันนี้เลือกแบบว่าเป็นท่อทรงกลมเพื่ออยากให้รถดูออกสปอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับเลยเลือกเป็นท่อทรงกลมสี่ท่อแบบนี้นะครับผม นี่ ต่อมาเรามาดูกันถึงด้านภายด้านภายในของรถบ้านละกันนะครับ มาดูกันก่อนว่าอ่าอย่างแรกเลย ตัวนี้นะครับผม สำคัญเสมอ scuff plate นะครับ scuff plate เราให้เป็น scuff plate แบบสองชั้นด้วยนะครับตัวนี้ เพราะว่าอย่างหนึ่งคืออะไร สิ่งที่เราชอบโดนเตะนะครับคือตรงนี้นะครับตรงนี้เวลา มีคนที่อาจจะใส่รองเท้า สูงหน่อยนะครับหรือว่าเป็นส้นสูงอะไรก็ตามนะเวลาก้าวจะก้าวค่อนข้าง มีโอกาสที่จะเตะด้านข้างรถได้ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็น scuff plate ทั่วๆไป จะกันเฉพาะด้านบนอย่างเดียวนะครับด้านล่างจะไม่กันนะครับแต่ตัวนี้กันด้านล่างด้วยทำให้ว่าสีตัวรถเองนะครับรับรองปลอดภัยแน่นอนนะครับ ต่อมาเรามาดู ถึงต่อมานะครับเป็นพรมนะครับพรมตัวนี้เรียกว่า สีที่เป็นสียอดนิยมของโชว์รูมผมเลยก็ได้ลูกค้าชอบมากตัวนี้เป็นสีเรียกว่าสี red wine นะครับ ตัดก็ได้ทองนะครับผมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจอเดิมของทางมิตซูบิชินะครับแต่ว่าสังเกตได้ก็เป็นจอขนาดใหญ่นะครับของยี่ห้อ Kenwood นะครับตัวนี้นะครับเป็นจอขนาดเก้านิ้วนะครับผม ตัวนี้ ก็ support ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถดูได้แล้วก็สามารถต่อพวก ดูฟังเพลง เอ็ม พี สาม ผ่าน ยู เอส บี อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าลูกค้า ใช้พวกมือถือ Android เนี่ยสามารถเรียกว่าเอาภาพขึ้นจอก็ได้แต่แต่ต้องเฉพาะบางยี่ห้อนะครับผมที่สามารถเอาขึ้นจอได้นะครับถ้ารายละเอียดอะไรพวกนี้เดี๋ยวลองสอบถามผมเข้าเพิ่มเติมเข้ามาได้ว่ายี่ห้อไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม แล้วสุดท้ายนี้นะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ อัปเกรด แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับเดี๋ยวอ่าเปิดมานะครับนี่เห็นไหมสังเกตได้ นะครับแล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันปลดล็อกที่เพิ่มให้เข้ามาด้วยนะครับสำหรับตัวนี้โดยปกติตัวรถเองนะครับเวลาเปิดรถเองจะมีแค่ไฟ ไฟเลี้ยวกระพริบเข้ามานะครับผม ตัวนี้จะเพิ่มให้ตัวไฟ welcome light เข้ามาด้วยนะครับ อ่าขึ้นมาทำให้เวลาเราจอดอยู่ที่มืดๆ จะทำให้เราเห็นได้ว่าอ่านี่รถเรานะคันนี้แล้วก็เวลาล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับ ก็มีเสียงให้ด้วยปิ๊บปิ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะมีให้ด้วยเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นจอดรถปุ๊บใส่เกียร์ P ปลดล็อกรถให้อะไรพวกนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันเสริมเข้ามา ซึ่งโดยปกติแล้วรถเดิมๆจะไม่มีให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็มาพูดถึงตัวราคาของตัวรถกันบ้างแล้วกันนะครับ ราคาตัวรถนะครับ ถ้าเป็นสีดำสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นะครับ ราคาที่อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวสีนี้สีขาวมุกนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับ มีเริ่มต้นเลยนะครับ ดาว สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้หรือว่า ถ้าจะมีพวกโปรโมชั่นของแถมจัดเต็มนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนน้อยๆ หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ สามารถติดต่อเมฆเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ยังไงก็ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมผมขอฝากกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจกดแชร์นะครับ แล้วก็ subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีสิ่งไหนที่อยากให้เพิ่มเติมสำหรับการรีวิวเขานะรบกวนเพิ่มคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ในใต้ช่องเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อืม
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem.